สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราเจ้าขาใครที่มีความฝันอยากเป็นศิลปิน ฟังทางนี้เลยค่ะ โอกาสมาถึงแล้วกับไมค์ทองคำเก้า ตอนนี้เปิดรับสมัครกันทั่วประเทศนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาบอกค่ะ เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนสิจ๊ะ ภาคเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ สกลนคร ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ พี่น้องบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก จากพายุโนอึลในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการไมค์ทองคำเก้ากำลังเปิดรับสมัครในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยค่ะพี่น้องชาวใต้เดินทางไปรับสมัครกันได้เลยที่โรงเรียนเทศบาล ห้า เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนภาคกลางวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ที่สตูดิโอ Workpoint จังหวัดปทุมธานีค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็มีรูปถ่ายขนาด สอง นิ้ว หนึ่ง ใบ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ที่สำคัญวันสมัครเนี่ยอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างในพื้นที่รับสมัครกันด้วยนะจ๊ะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook ไมค์ทองคำค่ะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะ แต่พักกันสักครู่ เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อจ้า